โอ้ย บ่อยากตอบปานใดดอกพี่น้อง คอมเมนต์นี่หมู่เจ้าขา โอ้โห แต่ว่าก็เม้นแรงอยู่นะ ก็เม้นแรงอยู่แหละนะฮะ สำหรับหลายคนเนาะ สมหญิงก็สิมาตอบ และก็สิมาอธิบายในท่าเทื่อเดียวเลยหมู่เจ้าขาเนาะ บางคนก็สิบอกว่าบ่ต้องไปหัวซาดอกเนาะ แต่สมหญิงก็บ่ได้หัวซานะฮะ คอมเมนต์ตัวไหนที่เป็นลบๆ เนาะ ก็ให้เกียรติกันนั่นล่ะหมู่เจ้าขา แต่ตรงนี้ก็อยากจะมาตอบที่เพราะอยากจะอธิบายไปนำเลย นะ จะได้เข้าใจกันทุกผู้ทุกคนเนาะ นะ หมู่เจ้าขา เพิ่นพิมพ์ว่าจังซี่หมู่เจ้าเนาะ นะ เสนอข่าวอื่นมั่ง อย่าให้ค่าวงนี้มากนะ ข่าวอื่นเยอะแยะ เพิ่นว่าหมู่เจ้าขา เห็นบ่นะคะ เพิ่นมาคอมเมนต์อยู่ที่ข่าวคุณพ่อวีระพงษ์ วงศ์ศิลป์นะฮะ ที่หนูได้เว้าข่าวไป ได้เว้าเล่าเรื่องไปว่าซั่นเถาะ ว่าคุณพ่อวีนะฮะ เพิ่นโพสต์ถึงผู้ใด ล้ำเส้นเนี่ยหมู่เจ้าขา ว่าให้ค่าให้หยัง สนับสนุนแล้วนะฮะ แล้วก็บ่ฟังความอีหยังประมาณนี้ล่ะฮะ ก็ล้ำเส้น บ่ฮู้จักผู้น้อยผู้ใหญ่อีหยังล่ะนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ เฮาแปลคร่าวๆ ไปหมู่เจ้าขา หรือสิเป็นจังใดกะคอยเบิ่งอีกเทื่อนึง ติดตามเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าเพิ่นพูดถึงไผนะคะ ทุกคนกะเข้ามาคอมเมนต์ ทุกคนเขาก็เข้ามาโยงนะฮะ ถึงน้องคอปเตอร์หมู่เจ้าขา บ่แม่นน้องคอปเตอร์ดอกหมู่เจ้าขา ในการที่สังเกตการเบิ่งหลายๆ อย่างเนาะหมู่เจ้าเด้อ ฝากไว้นำนะฮะ สำหรับคนที่เข้าใจว่าเป็นน้องคอปเตอร์ วงศ์ศิลป์หมู่เจ้าขา บ่แม่นนะฮะ อ่ะ หนูสิมาตอบนะคะ ที่คอมเมนต์นี่เพิ่นว่าเสนอข่าวอื่นมั่ง อย่าให้ค่าวงนี้มากนะ ข่าวอื่นเยอะแยะนี่หมู่เจ้าขาเนาะ สมหญิงนะ สำหรับสมหญิง สมหญิงก็ให้ค่านะคะ ให้ค่าสำหรับทุกคนเนาะ ทุกคนก็มีวงนะ มีวงหมอลำ มีวงดนตรี เป็นศิลปินนะคะ ทุกคนก็มีค่าสุผู้สุคนเนาะ สมหญิงก็หยิบข่าวผู้นั้น เอาเรื่องของผู้นี้มาเว้า แบ่งปันสู่กันฟังเนาะ บางคนก็ว่าเป็นนกสองหัวบ้าง นก 180 หัวบ้างเนาะ นะ สิ่งที่สมหญิงเฮ็ด สมหญิงก็หนึ่ง พี่ๆ แม่ๆ ก็ต้องมองด้วยว่า หนึ่ง สมหญิงทำงาน สองนะฮะ ข้อ 2 นะ ทุกคนเป็นศิลปิน สมหญิงชอบผลงาน ชอบศิลปินนะคะ มักวงใด เอ็นดูวงใด เอ็นดูผู้ใดนะฮะ สมหญิงก็สิเอามาเว้าสู่อันสู่วงหั่นล่ะแม่ๆ ขาเนาะ สมหญิงบ่เอามาเจาะจงว่าต้องเว้าของผู้นี้ผู้เดียว ต้องสนับสนุนผู้นี้ผู้เดียว เพราะทุกมื้อทุกวันนะคะ ก็มีพี่ๆ หลายคนหลายวงหลายคณะที่ติดต่อมา ที่ติดต่อมาอยากให้เว้าข่าวให้ อยากให้นำเสนอให้ มื้อนี้ไปแสดงอยู่ไส โปรโมทให้ประมาณนี้หมู่เจ้าขาเนาะค่ะ ทุกคนก็ สมหญิงก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ที่พี่ๆ นะคะ ผู้บริหารหลายวงหลายท่านที่เห็นความสำคัญ ที่เห็นช่องอันน้อยๆ นี้เนาะ มีความสำคัญที่อยากให้แจ้งข่าวแจ้งประชาสัมพันธ์นะฮะ สมหญิงก็เฮ็ดให้ทุกคนเนาะ อันใดที่มันมีเวลาเฮ็ด อันใดมันทันนะคะ ข่าวคราวมากมายเลย ที่จริงนะมันเยอะแยะมากมายเลย แต่มันทำไม่ทันเนาะ สมหญิงก็มีงานประจำด้วย ทำงานประจำด้วย แล้วก็มานั่งเล่าเรื่องเล่าข่าวเล่าคราวนะฮะ ให้พี่น้องป้องปายฟัง ดราม่าแน่ ข่าวดีแน่ ม่วนแน่ อวยแน่ ย้องแน่ล่ะ ปะปนกันไปเนาะ ส่วนมากคลิปหนูช่องหนูจะเป็นข่าวนะฮะ อวย ข่าวมักย้องว่าซั่นเถาะ <laughs> เนาะ ฝากไว้นำนะคะ สำหรับคุณพี่ที่มาคอมเมนต์นี่นะ ถ้าฟังให้จบซะก่อน คันฟังบ่จบ เพิ่นสิว่าหนูมาย้อนแย้งมาเถียง เพิ่นสิว่าเนาะ บ่ได้มาเถียงนะคะ เนาะ คอมเมนต์ก็รุนแรงไปอยู่ ให้ค่าเนาะ เพิ่นก็ผิดอีหยังล่ะ เพิ่นก็บ่ได้ผิดอีหยังสำหรับหนูเนาะ สำหรับผู้ใดที่บ่มักเนาะ ที่ใดบ่โอเค ก็ยินดีนะคะ ยินดีให้เลื่อนผ่านไปได้เลยเด้อเนาะ เพราะว่าหนูก็เฮ็ดเว้าหลายอันหลายอย่างหลายวงอยู่ ปะปนกันไป ใครชอบตรงไหนก็ให้ดูตรงนั้น ใครบ่มักหม่องใดก็ให้เลื่อนผ่านไปได้เลยเด้อจ้าเด้อ บ่ต้องบล็อกหนูเด้อค่ะ เพราะว่าหนูต้องการแม่ๆ พี่ๆ ทุกคนเข้ามาชม เข้ามาตำหนิ เข้ามาคอมเมนต์ได้นะคะ เหมือนคอมเมนต์นี้ตำหนิได้นะคะ หนูก็บ่ได้ว่านะคะ ไม่ได้ว่าอะไร แต่คำว่าให้ค่ากะ มันก็แฮงอยู่นะฮะ คอมเมนต์เบากว่านี้ก็ได้นะคะ กับคอมเมนต์ว่า นำเสนอข่าววงใหม่หน่อย หนูอยากฟังข่าววงนั้นวงนี้ อีหยังประมาณนี้ มันก็สิสวยงามนะคะพี่ หรือคุณแม่ก็บ่รู้จักนะคะ เพิ่นก็ใส่รูปโปรไฟล์ที่เป็นอวตารหมู่เจ้าขานะคะ ฝากไว้นำ ฮักซุคน ฮักแพงทุกคนนั่นล่ะ และทุกๆ คนที่เข้ามาเบิ่งน่ะ ฮักแพงหนูบ่นะ